เลิศ
กินแล้วกินแล้วค่ะ
ลูกสาวสวย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงแม่
ถามไม่นานถามไม่นาน
เอาเอียออกจากหูก่อนนะ เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
ลองไปประมาณสี่หมื่นเพลงวันนี้
จริง ๆ น้อยนะสิบเพลง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ้แต่ว่า
เพลงเบส
ได้
ฮะ
ตกปะวะ
เบสจะได้มองตรงกลาง
หันหลังเอาละรับบทอะไร
พี่พี่
ได้โอเค
ไหนนี่เนาะ
รับบทเบสเลอร์
อ่าโอเค เสียงแหบไปเลย หูก็อื้อ
เอ่อ
นะ
ด้วย
แม่ไปแล้วแม่
เหนื่อยไหมคะดีใจไหมคะ
อันนี้เริ่มยังคะ
อะไรนะ
เริ่มยัง เริ่มแล้วใช่ไหม
ยังยัง
ยังยัง
อ๋อ
ยัง
แป๊บนึงตอบเซตอยู่
หนูว่าพี่แจ็คถามดูเลย
เซตอยู่ ไม่ไม่แบบถามมันนี่ก่อนแบบถาม
ถามแบบว่าเออ
มึงเชิญกูเลยก่อน
นอกนอกก่อน
พี่แจ็คอะควรจะขึ้นไปเต้นเมลอน
เมลอนเออแล้วชุดเขาได้ด้วยนะ
อีเมลอนเมลอนเลยชุดคือใช่เลย
นี่ไงวันนี้ชุดนี้
หนูก็เต้นหนูก็เต้นไม่
ลาได้เด้อ
เอาเลยมะ
เป็น
มาเลย
อ่าอ่าค่ะ
ได้เลยไป
เป็นไงคะวันนี้
อ่ะ
fan meeting ครั้งที่สองแล้วก็รวบตึงวันเกิดไปด้วยเลยบรรยากาศ
ค่ะ รวบตึงวันเกิดวันเกิดแม่ค่ะ แล้วก็วันเกิดเบสจัดในวันเดียวกันเลย
อ่า
หนูอาจจะพูดไม่ไม่ค่อยดันนะเพราะหนูเอา in-ear ออก
เออเออ
หูก็จะแบบอื้อหน่อย เสียงก็แหบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะก็ก็ดีใจไม่เอ่ยคนมาเยอะมากเลย
จ้ะ
ใช่ คือฮอนี้รับได้ห้าร้อยที่นั่งเนาะ แล้วเราก็ตอนแรกเราก็คิดว่าแบบถ้าสมมติไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบให้เป็นแบบกันเองกันเองอะไรเงี้ย เอาเก้าอี้ออกให้มันจะได้ดูไม่แน่นอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าเต็ม พอเต็มก็เลยแบบเอาละ ตอนแรกถ้าแบบดูเพลงแรก ๆ ก็คือแบบบางคนต้องยืนอะไรเงี้ย เพราะว่าพ่อก็พานักมวยมา พาเพื่อนพ่อมาก็ต้องยืนเอาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องให้สิทธิ์คนที่ซื้อบัตรก่อน หรือว่าเป็นแบบแฟนคลับเราจริง ๆ หรือว่าแฟนคลับพี่โน่อย่างเงี้ยค่ะ ก็มา แฟนคลับผู้ใหญ่บ้านก็มา บางคนก็ซื้อบัตร บางคนก็แบบเหมือนตามๆกันมาเราก็แบบอ่ะอ่ะเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้ดู เพราะว่ากว่ากว่าทุกคนจะรวมตัวกันได้
เป็นไงชื่นใจไหม ชื่นใจไหมแบบว่ามันสมกับที่เราคิดไหมคิดไว้ไหม
ที่รอคอยเออ
ที่เราแบบตั้งใจ
หนูอะยังไม่รู้เลยหนูจะรู้ตอนที่หนูไปตัดคลิป ตอนนี้หนูยังไม่เห็นภาพ เพราะอยู่หลังเวทีคือ
อ๋อเตรียมตัว
ปึ๊บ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 เปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เราก็ไม่รู้ว่าภาพข้างหน้าที่คนมองเราอ่ะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ก็ต้องรอดูใน
ค่ะ
ช่องตัวเองลงใน YouTube ค่ะ
แต่ญาติมิตรญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องมาเยอะมากจริงๆวันนี้มามาเป็นแขก
สหายมาแบบ
เพื่อนหนูมา ยี่สิบ คนอะ
โอ้
ปกติคือคนนึงมาหาหนูก็ยากแล้วนะ แบบเวลาจะนัดเจอกันอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่าทุกคนทำงานแบบทำงานบริษัทกันหมดแล้วแบบเพื่อนสมัยเรียนอะไรเงี้ย วันนี้ก็รวมตัวกันมาได้ ยี่สิบ คนก็รู้สึกแบบเอ้ยมันคือวันเกิดเราจริงๆอะที่มันเป็นแบบมีเพื่อนด้วย
อ่า
มีคนสนิทด้วยแล้วมีแฟนคลับด้วย
มีพี่ๆมาด้วย
ใช่แล้วก็พี่ๆแบบศิลปินก็คือมากันเต็มเลย โดยที่เขาแบบว่าไม่เขาที่เขาพูดอะแหละว่าแบบเขาไม่คิดค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากค่ะ
อ๋อ อ่ะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะไล่ให้หมดเลยโอ้แต่พื้นที่ตรงนี้
ใช่ก็ขอบคุณพี่โตโน่ค่ะ ขอบคุณพี่เบิ้ล ปทุมราช ขอบคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านค่ะ ขอบคุณพี่จันจิค่ะ ที่มาวันเกิดเบสจริงๆเบสอะขอไปเยอะมากแบบมีพี่ลำเพลินด้วยอะไรเงี้ยก็อยากมาคนนั้นก็อยากมาเหมือนกันอะไรเงี้ย
ติดคิว
คนที่มาก็คือแบบน่ารักคือทุกคนคือถามว่าวันไหนเบสก็บอกว่า ยี่สิบหกอย่างเงี้ยพอทุกคนรู้ว่าแบบวันนี้ทุกคนก็แบบล็อกคิวแล้วมาเลยอะไรเงี้ยพี่เบิ้ลอย่างเงี้ยค่ะ แบบวิ่งสามงาน ก็แบบมาแวะมาให้ก่อนแล้วก็รีบไปงานต่อ แล้วก็เดี๋ยวไปร้องคอนเสิร์ตต่อ
นางก็เต็มที่นะ
น่ารักทุกคนเลยอ่ะ พี่โตโน่ด้วยพี่โตโน่มาตั้งแต่เช้า
อ๋อ
มาช่วย sound check ให้แล้วก็มาสอนหนูใส่ in-ear พี่จันจิก็สอนหนูเต้น
อ๋อ
มีเซอร์ไพรส์พี่มาริโอคือทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ
ขอบคุณทุกคนเนาะ
น่ารักมากเลยขอบคุณมากค่ะส่วนแบบพี่ๆที่ไม่ได้มาแล้วแบบทักมาอวยพรนี่ก็ขอบคุณเช่นกัน
พูดถึงแฟนคลับก่อนความซึ้งใจวันนี้มี part อะไรซึ้งใจบ้างไหมเอ่ย
ที่ซึ้งใจก็คงจะเป็นแบบ มันซึ้งตั้งแต่แรกแล้วอะที่ขึ้นไปแล้วแบบเห็นคนห้าร้อยคนเลย คือมันแบบโห พี่โน่ยังหันมาหาหนูตอนร้องเพลงเลยแล้วแบบเนี่ยเนี่ยแบบเหมือนแบบว่าดูสิอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบซึ้งตั้งแต่แรกแล้วแต่เราก็แบบประคองให้แบบให้จบให้จบให้จบแล้วก็สุดท้ายก็มีร้องไห้นิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่อยากร้องเยอะเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำภารกิจอีกเยอะ
กิจกรรมเยอะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือดีใจแหละที่ทุกคนมาแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ค่ะนี่
แล้วก็ช่อเงินเยอะมากด้วย
นี่
เยอะมากโอ้
เอ้ามีฝั่งนี้ด้วย
มีเต็มไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยว
มีด้วยเธอแหม
เยอะมากขอบคุณมากค่ะ
สงสัยตอนตัดคลิปได้ดูแหละเนาะ
เออ
คือหนูต้องดูภาพรวมในคลิปหนูก็ไม่ได้เห็นว่าหนูร้องเพลงเป็นยังไง
เออ ดีดีดีโอเค
ดีใช่ไหมคะ
เต็มที่มากเออแต่ว่าใดๆขออนุญาตถามเลยนะคะ
เออ
คนที่เซอร์ไพรส์เมื่อสักครู่ค่ะ
คนที่เซอร์ไพรส์ค่ะ
ค่ะ
เอออ่ะ
ว่า
จริงๆแล้วว่าคือ
เขาคือ
Secret Man หนูว่าก็คือจะมีคิวเทโอป้าแล้วก็มีพี่บาสเนี่ยแหละค่ะคือเพราะว่าทั้งสองคนมาออกออก YouTube เนาะแล้วคนก็จิ้นกันใน YouTube อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ย Secret Man คือคู่จิ้นดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบชวนทีเนี้ยคิวเทก็คืออยู่เกาหลีค่ะตอนนี้ไปถ่ายงานลูกค้าก็เลยไม่ได้คิวเทก็เลยแบบถามพี่บาสพี่บาสเขาก็ติดงานเพราะว่าเขาถ่ายละครช่องโมโนอยู่เนาะเขาก็แบบไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอาไม่เป็นไรอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ส่งคลิปมาให้ส่งของขวัญของขวัญแล้วก็คือตกใจเลย
อ๋อแต่ว่าแต่หลายคนตีข่าวไปบอกว่าแฟนใหม่เบสคำสิงห์แล้วค่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะยังยังหนูยังไม่รีบคือตอนนี้คือเน้นมีพี่ชาย
อ้าวเหรอ
รับพี่ชายได้เรื่อย
แต่ว่าคุยมานานแล้ว
ๆรู้จักมาปีหนึ่งแล้วค่ะปีหนึ่งพอดี
พี่เขาน่ารักขนาดไหนคะ
น่ารักค่ะอย่างที่หนูบอกว่าทุกครั้งที่หนูมีกระแสดราม่าหรืออะไรเงี้ยเขาก็คือจะอยู่ข้างๆตลอดอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือความน่ารักแล้วนะเพราะว่าคนเราแบบเวลาเราโดนดราม่าเยอะๆมันก็มันก็ดาวอ่ะแล้วพอมีคนแบบทักมาให้กำลังใจมันก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยค่ะ
ดามดามใจไหมคะ ดามใจ
ดามใจ
ดามใจดามหัวใจ
ก็ดีนะคะมีคนให้กำลังใจ
อ้าวอ่ะตอนนี้เป็นพี่ชายจะกลายเป็นแฟนไหมคะอนาคต
โหไม่ได้ตอบดารานะทุกคนแต่เราไม่สามารถรู้ได้ที่ผ่านมาก็คือแบบมีนะเคยเจอแบบคนคุยที่แบบรู้สึกชอบอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ยทุกอย่างคือเราไม่สามารถรู้ได้ค่ะเพราะว่าใจเราเราชอบเขาบางทีใจเขาเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราอะไรเงี้ย นึกออกปะคะคือหรือเขาบอกว่าเขาชอบเราแต่อาจจะไม่ได้ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยทุกอย่างต้องค่อยๆดูมากๆเลยถ้าเราคุยกันแค่แบบสองสามเดือนแล้วเปิดตัวเลยหรือออกมาพูดเลยหรือยอมรับว่าคุยกันแล้วอ่ะเดือนที่ห้าเราเลิกกันมันก็มันก็ไม่ดีอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะแบบเปิดเรื่องความรักคือพูดเล่นได้แต่ว่าถ้าจะมาเล่าว่าแบบใครอะไรเงี้ยก็คิดว่ายังยังอีกนานค่ะ
ค่ะ แล้วเราให้พี่เอ่อเขาอะไรระบุว่าอะไรเป็นคนรู้ใจคนพิเศษ
สถานะ
พี่ชายเป็นพี่ชาย
พี่ชายคนสนิท
พี่ชาย
คนสนิทได้ไหมคะ
พี่ชาย
พี่ชายเลย
เอาเพิ่มเป็นคนสนิทไง
พี่ชาย
เออ
พี่ชาย
แล้วสนิทไห มจริงๆ
น่ะ
ขออนุญาต
พี่พี่เบิ้ลก็สนิทนะ พี่โตโน่ก็สนิท
อ๋อเราคนนี้เราพี่บาสสนิท
ใช่ คนนี้ก็ ก็พี่ชาย
พี่ชายคนสนิทไง
สนิทสนิทค่ะอ่าสนิทใช่
เอออ่าได้แต่ว่ายังไม่ใช่แฟนตอนนี้
อีกนานค่ะต้องดูนานๆมากเลยค่ะทุกคนเรื่องของใจคนเนี่ยมันน่ากลัวมาก
เนาะ
ใช่
เราก็รู้กันมาอยู่
เขาบอกชอบเราหรือเขาจีบเราเขาอาจจะทำกับคนอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเรื่องจริงที่หนูเจอมากับตัวนะหนูก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องใช้เวลาจริงๆไม่ได้เล่นตัวนะคะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาจริงเพราะว่าหนูไม่อยากที่จะแบบเปิดตัวแล้วต้องมาเลิกอีก
อ๋อ อ่าอ่ะ
เหตุการณ์มันซ้ำ
คุยคนเดียวปะคุยกับคนนี้คนเดียวปะ
คุยคนคนเดียวไหม
โหมันก็พูดไม่ได้มันโป๊ะเลย ไม่เอาคำถามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
ยังไงอะ ออกไม่ได้ก็คือ
ก็คือ
ปรึกษากันแล้วกันปรึกษาเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้เนาะเอออ่ะช่วยแล้วช่วยแล้ว
อ่ะ ช่วยขอบคุณค่ะพี่แจ๊คขอบคุณ
ช่วยนี่ช่วยอยู่ ค่ะแล้วก็อ่ะ part ครอบครัวบ้างวันนี้ครอบครัวอบอุ่นมากเป็นไงมาพร้อมหน้าพร้อมตาของขวัญเป็นพิเศษได้อะไรบ้างเอ่ย
หนูว่าอยากอวยพรครอบครัวเยอะกว่านี้นะเพราะเป็นวันเกิดแม่ด้วยแต่ว่าหนูจะร้องไห้ทุกครั้งเลยถ้าพูดเรื่องครอบครัวหนูก็เลยพยายามแบบพูดน้อยๆแล้วก็แบบเอาที่แบบเป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอะถ้าแบบเป็นแฟนคลับอยู่แล้วจะรู้เลยว่าที่เบสไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะจะร้องไห้อย่างขอบคุณแฟนคลับก็จะพูดสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยพูดยาวเพราะว่าเดี๋ยวร้องไห้คือหนูไม่อยากหนูเป็นคนที่แบบถ้ารวมตัวแฟนคลับหรือคนเยอะๆหนูจะไม่ชอบร้องไห้
อืม
หนูอยากให้เขาแบบเต้นกันอย่างเงี้ยค่ะเปิดหมอลำเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบนั้นอ่ะ
มีความสุข แต่ขอบคุณแหละเนาะทุกคนรักรักเบสรักแม่
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อแม่ด้วยที่มา support วันนี้แล้วก็โอ้โหพ่อกับแม่คือน่ารักมากพอเห็นเราจัดคอนเสิร์ตพ่อเนี่ยก็คือไม่รู้มีเพื่อนอยู่ทั่วประเทศหรือเปล่า
เต็มหมด
ชวนแบบโอ้โหจนไม่มีที่นั่งอ่ะจนแบบพ่อเบาๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยมันเต็มไปหมดเพราะว่าฮอค่อนข้างเล็กด้วยเพราะว่าหนูไม่ได้ใช้ฮอใหญ่อะไรเงี้ยแล้วแม่ก็คือแบบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าวิ่งมาดูเราเปลี่ยนเสื้อผ้าวิ่งมาดูเราอะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็วิ่งเหมือนแบบเป็นทีมงานเลยอะค่ะแม่ก็วิ่งอะไรเงี้ยคือทุกคนน่ารักมากแล้วก็แฟนคลับก็คือน่ารักมากอย่างที่ทุกคนเห็นขอบคุณมาก
มา
แล้วเราจะให้ของขวัญอะไรตัวเองกับแม่ด้วยไหมเออ
ตัวเองมีไหม
ของหนูกับแม่เหรอหนูก็ถามนะเขาก็ไม่ไม่ได้อยากได้อะไรหนูก็เลยแบบว่าคือแม่ได้เงินเดือนอยู่แล้ว
อ๋อ
อาจจะแบบโบนัสเดือนนี้อะไรเงี้ยค่อยไปเพราะว่าเอ้ยก็อีกสามวันก็สิ้นเดือนเนาะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ใช่ก็ค่อยบวกบวกไปอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบสิ่งของเขาไม่ค่อยอยากได้อะไรใช่
แล้วหนูไม่ซื้ออะไรให้ตัวเองบ้าง
ที่สิ่งที่จะซื้อให้ตัวเองอ่ะมันมารวมอยู่ที่งานนี้หมดแล้วเพราะว่าหนูออกเองหมดเลย
ควักกระเป๋าเองเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือจริงๆอ่ะการทำคอนเสิร์ตหรือแฟนมีตมันต้องขอสปอนเซอร์เนาะซึ่งเราอ่ะ ตอนแรกๆก็คิดว่าจะขอแต่พอขอปุ๊บมันมีเรื่องของว่าจะต้องเอาอันนี้มาขายจะต้องเอาพูดถึงอันนี้อันนั้นรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเดี๋ยวแฟนคลับจะมองว่าแบบเหมือนขายของ
ขายของเออ
ก็เลยแบบอ่ะ ถือว่าให้ รางวัลตัวเอง ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ทุกคนเห็นคือเงินเป็นหมดเลย
โอ้อยากทำให้แฟนๆบางคนก็มาไกลด้วยเนาะ
อยากทำให้แฟนคลับจริงๆ หนูทำให้แฟนคลับจริงๆ เพราะว่าแบบมีมีสินค้าบอกว่าเอาไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบต้องพูดถึงสินค้าเขานะ แล้วก็ต้องขายในในงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบไม่เอาดีกว่า เราเราทำด้วยใจอ่ะ ใจแลกใจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยอดอ่ะก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่มาวันนี้อ่ะ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ค่ะที่มาในงานนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ได้มาที่แบบ follow เบสไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ดูอยู่ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามหนูนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะ แล้วก็งานวันนี้ถ้าเกิดใครเห็นในออนไลน์ แล้วอยากดูแบบเต็ม ๆ สามารถดูได้ใน YouTube เบสเลย คือเบสก็ยังไม่เห็นภาพตอนนี้ แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนมาก วันเกิดมันก็ต้องมีสิ่งดี ๆ อยู่แล้ว ทุกคนต้องอวยพรอยู่แล้ว อันนี้คือแบบขอบคุณไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไอ insert
อินเสิร์ตถ่ายรูปก่อน
Happy birthday จ้า
โอ๊ต
กล้องทำมือ
พูดหน่อยจะถามเรื่องรูป
เออได้พี่แจ๊คอะ
ของที่ระลึกอ่ะ
พี่แจ๊คกล้องพี่แจ๊คคือตำนานกล้องที่สดมากเลยนะ
โอ้ยกล้องสดเหรอแต่วันสวยนะเว้ย
หนูเห็นพี่ลงอ่ะ
คุณแม่ได้ซูมขนาดนั้น
มันสวยเบสเนี่ยให้ดู
ไม่เหมือนพี่เคยลงใครแล้วแบบกล้องพี่แบบสดมาก
นี่สวยสวย
อ่ะเบส
ก็ปรับแสงขึ้นนิดนึง
เบสก็นี้ดาราเดลี่นะ อ่าอีกรูปหนึ่งนะ